ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้เขาดงครับว่าจะมาหาดู มิมครับ ดูมิมดูผึ่งครับผม มา ป่าเดิมครับจำได้ไหมที่ว่าเนี่ยรอยที่ว่าผมมาตอนนั้นที่ว่ารอยเขาเอาครับ นี่ ที่ว่ารอยเขาเอาตรงนี้เนาะ วันนี้ก็เลยลองมา ยามอีกทีครับ หลาย หลายวันแล้วครับ ก็เลยอยากลองมาดูว่า เจอผึ่งไว้ครับเจอผึ่งมิมไว้ จะมาลองดูว่า ยังอยู่ไหมอะไรไหม ก็จุดเนี่ยผมเคยทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำคอนให้ผึ่งหลวงอยู่ครับ เพราะมันเป็นตาอยู่ผมก็เลยลองถางถากไว้ให้มัน เดี๋ยวไปดูครับผมว่า วันนี้เราจะเจอไหม ผึ้งมิ่งจะยังอยู่ไหมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ดกจักนิดนึงครับป่า ครับยังอยู่ทวน ตอนนั้นยังไม่เป็นน้ำเลยยังไม่เป็นรังเลยนี่เป็นรังแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ นี่ยังอยู่ครับผม เดี๋ยวจัดกันครับ โอ้ ทุกคน ที่ผมทำไว้ครับ ที่ผมทำไว้ มันมาอยู่จริงครับ มันมาอยู่จริงๆไม่รู้จะมีน้ำไหม โอ้โหดีใจเลยด้วยนี่ มันมาอยู่จริงครับ เอ้าถ้างั้น เดี๋ยวไม่รอช้าครับผม จะลองลมควนดูครับ น่าจะเป็นแล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจียมอุปกรณ์ครับผม วันนี้ลุยเดี่ยวเลยครับ โอเคครับ ครบพร้อมครับผม ครบพร้อม ก่อนพร้อมครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ทางเข้าไปลุยกันเลยครับ นี่ทางเขา ไปกันเลย ครับครบติดเรียบร้อยครับผม ไหนล่ะ โอ้ คือเนาะบาดนี้เนาะ อ้าวครบมีปัญหาครับครบมีปัญหา ดับครับแป๊บนึงนะครับเด้อ โอ้บินใส่ตุบตับตุบตับเลยครับ ดูครับ โอ้ ลุยกันเลยครับผม สวยงามครับ เอาแล้ว โอ้ครบมีปัญหาครับออกก่อนครับ โอ้ย ครบมีปัญหาครับ ทำไมอีกรอบครับผม ขออนุญาตตัดเลยนะครับเนาะ ถ่ายไม่ได้ครับ ครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม โอ้ย ที่ถ่ายดูให้ไม่ได้ครับ ครั้งแรกครับทุลักทุเลครับเขาสองรอบครับ โดนเต็มหัวเลยครับไม่รู้จะกี่แม่ครับ ดีมตรวจไม่เขาโอเค โอ้ย ครับไม่กี้เกือบไม่รอดครับไม่ได้ถ่ายเลยครับไม่สัตว์ผมโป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 เลย แม่ สุดยอดจริงครับแต่เอามาละคนเดียวด้วย ที่ถ่ายกล้องตั้งกล้องถ่ายกับถ่ายไม่ได้จับกล้องวิ่งหนีนะเอา แม่สุดยอดเลยครับ หนังไม่ใหญ่ดอกแต่ว่าโอ้โหโคตรดุเลย วันนี้ผ่านผลนู่นตามมาสมทบครับผม
ตามมาหัวเราะครับ
ตามหัวเราะ ครั้งแรกครับได้วิ่งเลยครับ
มันเกือบตอดผมเหมือนกันลำตับตับตับ
ขนาด ขับมาเป็น100-200 เมตรมันยังไล่ตะคุ่มอยู่เลยน่ะยังตามอยู่เลยน่ะคิดดูว่าดุไม่ดุแค่ไหนนะเอา
บินตามชนหมวกตับตับตับโอ้โห
ว้า
แน่นอนจริง
แน่นอนจริงครับเอา เดี๋ยวมีสายรายงานว่ามีตัวกินน้ำอยู่ทางนู้นแหละเดี๋ยวผมจะพาไปครับผม โอเคครับ ครับผม สายรายงานว่ามีผึ้งหลวงมากินน้ำตรงนี้ครับ จุดนี้ ก็เลยตามครับ ตามมาครับ แต่ไม่เจอแล้วครับ ไม่เจอผึ้งหลวงครับ เจอแต่ผึ้งมิมครับกำลังกินน้ำเต็มเลยครับเนี่ย ดูทิศทางสักครู่ครับผม
มันพาไปนี่
เห็นมันพาไปครับ รังมันอยู่ตรงไหนมันก็จะพาไปหา รังมัน โอเคครับ แป๊บนึงครับแต่ทิศทางนะครับ ไปนี่แหละครับ ตรงไปนี่แหละ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ว่ามันจะอยู่ตรงไหน ลุยกันเลยครับ
มันเคยพาไปถูกไหม
ถูก
มันชอบหาซื้อ
ตามไปเลย
ว่ามัน
ครับผ่านผลว่าเจอแล้วครับผม
มีดอกไม้มันมีน้ำไหมมันไม่มีมันก็ต้องยอมเหนื่อยบินใจ
ครับ นี่ครับ โอ้สวยอยู่ครับ
เนาะมาดูไก่เด้อดูไหมฮะ
ไม่น่าดูครับ
เจอมิมแล้วแต่ผึ้งหลวงไม่รู้อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ครับผม เขาใกล้ไม่ได้ครับ ว่าผมมีกลิ่นไรอยู่ครับ เดี๋ยวซูมเมาส์ทำนี่แหละครับผม โอเคเดี๋ยวให้พันผลจัดเนาะผมไม่กล้าจัดหรอกครับ
มีกลิ่นไรนี่
มีกลิ่นไรแล้วครับ
เอาเรื่องเลยแหละ
ขนาด อยู่ไกลๆมันยังแตกซื่อมาใส่ผมเลย โอเคได้ให้พันผลจัดครับ ครับนี่พันผล จุดธูปเรียบร้อยครับ ธูปหนึ่งดอก
หนึ่งดอก
หนึ่งดอกพอครับ
อ๋อจริงๆครึ่งดอกก็พอแล้วครับ
โอ้ยบ่พอครึ่งดอกดอกครับนิดเดียวนี่นะ เดี๋ยวผมไปหามุมจับดีๆก่อน ดูอะดูอะ ดูมันแตกว่ะ
<laughs> ยันใส่เลยนี่ เดี๋ยวส่งวิธีโดนด้วยกันว่ากัน
ดูมันยานใส่แล้วครับ ยานใส่แล้ว
อาจจะลุกก็ได้นะ เป่าก่อน โดนควันก่อนนิ่งดอกนะทำเป็นซ่าไปกันแหละ โอ้ยมีน้ำมีน้ำมีน้ำดอกเด
มีครับรู้สึกว่าเหมือนจะปิดตาเลยข้างต่ำนะ
เนาะ
ไม่รู้อะเห็นเผยเผยนิดๆแล้วครับ
นี่ ดูน้ำหน่อย โอ้ปิดตาตลอดเลยช่วงนี้ ดีจริงๆ แต่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ธรรมดาเลยครับมันยังไม่ถึงนาที่เราที่จะนั่นเนาะ
เนาะมัน ดอกไม้มันหายาก
ออกใบหายาก
แป๊บนึงครับ ก็จะกินดอกข้าวโพดนี่
ดูหัวน้ำฝั่งนี้ครับโอ
งามสุดยอด้ ปิดตาดี
ยอดเลยครับ
เรียกว่าฉาบปูน
ตัว
เกลือนะหน่อย
แต่เครือหลายครับผม รังเหมือนจะแก่เนาะถอดหม้อแล้วมุดแล้ววะเนี่ย
พึ่งช่วงนี้มีรังเก่า
ช่วงนี้
ถึงจะพึ่งเก่าจับนาน
พึ่งยังไม่ลง พันผลกำลังแก๊บแก๊บแก๊บโอเคครับเดี๋ยวของผมค่อยไป ดูตอนเอาออกเดี๋ยวเนาะ โอเคครับ ตัดพันผลตัดครับ กล่องลมยิงไปน่ะ แก๊บกับลมอีกซะ
ลำบากเนาะไม่ลืมเอาของที่หัวมานี่ แข็งโป๊ก คนไกลก็เก่า คนก็แก่
ไม่แก่แล้วครับกำลังดีครับ
<laughs>
40กำลังดีๆครับ
มาแล้วครับออกมาแล้ว
ไปออกไปดูข้างนอกกันครับ เรียบร้อยแล้วครับหันฝนออกมาแล้วครับผม ไหนน้ำหวาน
ครับ
โอ
สาปูน
้ แค่ว่าหน่อยหลายอยู่เด้อ โอเคครับสวยงามครับผม
ผึ้งหลวงเราอยู่ทางไหนที่นี่
ครับผม
มันยากตรงไม่เห็นมันกินนะครับตอนนี้
ไม่เห็นกินที่วันเองมาก็ไม่เห็นเนาะ
อาจจะต้องใช้การเดาเดินสแกนเอา
ครับ
รัศมีสัก500 เมตร
<laughs> อ่ะโอเคถ้าออกตรงนู้นครับง่ายๆดีไป ออกกันครับ ครับเดินมาก็มาเจอรูแย่ครับนี่ รูแย่รูแย่
เดี๋ยวเคยดูจะวิ่งออกเลย
นี่จะเป็นตัวเมียครับ เอ้ยจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้รูจะแบนครับผม แต่ตัวเมียมันจะออกกลมๆครับ
นี่ไหม
จะกลมๆอย่างนี้ครับ
มันอยู่ด้วยกันด้วยนี่ ใช่ไหม
ครับผม
รูไปหากันเลยนี่
เพราะว่ามันจะ รูไอ้นี่มันจะอั้นไว้นะมันจะทำแค่คุดแค่ เห็นแค่ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไอ้
เปลวมันป่อง
แปลวมันอะป่องมันอะมันจะทำไม่ให้เห็นนะ
ไม่มันจะ
มันจะดูนิดเดียวมันจะไม่เห็นรูอย่างนั้นดอก
อันนี้ต้องใส่รูตรงนี้
ต้องใช้รูตัวเมียครับ โอเคครับผม ก็ นั่นแหละวันนี้ ตามผึ้งหลวงก็ไม่เห็นมากินน้ำครับเห็นแต่ผึ้งมิ่มครับ ก็ต้องกลับแล้วครับผม ครับก็ต้องกลับแล้วครับผม หาไม่เห็นครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามันมากินเดี๋ยวให้เขาโทรหาแล้วจะมาตามครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม มาครับผ่านผลครับ ในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ